ไปข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเดินเข้าไปกันเลยแล้วกันกริบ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 แบบว่าให้เห็นแบบว่าเยื้องๆนิดนึงนะคะ อิ่มจะไม่สามารถให้ทุกท่านได้ชมการแสดงอย่างเต็มที่ในตอนนี้ แต่ว่าจะให้เห็นแบบแวบๆนิดนึงนะคะ ตามมาได้เลยค่ะ ตอนนี้ทุกท่านอาจจะเริ่มได้ยินเสียงดนตรีกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังมีการโชว์ใหญ่นะคะกำลังมีการโชว์ใหญ่ของการแสดงในเวทีวัน Preliminary นั่นเองนะคะ วันที่ 7 ตุลานั่นเองค่ะ มาเลยมาเลยทุกท่าน นี่นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในห้องของการซ้อมการแสดงนะคะ ทุกท่านค่ะ การแสดงครั้งนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของนางในวรรณคดีชุดประจำชาตินั่นเอง เดี๋ยวอิ่มให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยค่ะ
หมายเลข 79 อุ้ม
ได้ ตอนนี้นะคะก็อาจจะแบบว่าทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าการแสดงทุกอย่างตอนนี้เตรียมกันในห้องนี้แบบแทบจะสมบูรณ์ 100% แล้วนะคะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะแพลนกล้องให้กับผู้ชมได้ดูแบบเต็มๆได้นะคะ อาจจะให้ดูเพียงแค่บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ผู้ชมค่ะ เดี๋ยวอิมนะคะ จะให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศของการซ้อมการแสดงและเดี๋ยวกลับมาพบกับอิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูโจ้นะคะ
สวัสดีครับ
Variety Dance นั่นเองนะคะ ที่เป็นผู้ออกแบบท่าเต้นและก็เป็นผู้กำกับโชว์การแสดงในปีนี้ด้วย
ครับ จะเป็นเรื่องของการ blocking เน้นเป็นเรื่อง blocking ซะส่วนใหญ่ครับ
แต่ส่วนใหญ่ปีที่แล้วนะคะ
นะครับ
อิ่มได้เจอกับครูโจ้แล้วครูโจ้ค่ะเป็นยังไงบ้างปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน
ความแตกต่างนะครับคือความยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับจำนวนคนนั่นเองที่เปลี่ยนไปแต่ว่าการนำเสนอทุกอย่างก็ยังดีเหมือนเดิมนะในรุ่นของหนูเนี่ยคือแบบว่าทุกอย่างต้องเคี่ยวต้องเคี่ยวต้องเคี่ยวเพื่อจะได้คนที่ดีที่สุดใช่ไหมครับในการที่จะไปชิงมงกุฎมงที่สามให้พวกเราใช่ไหมครับงั้นเลยต้องเคี่ยวมากๆปีนี้ก็เหมือนกันครับเคี่ยวสุดๆเหมือนกันครับครับผม
ใช่ใช่ เที่ยวสุดๆครูโจ้รู้สึกยังไงบ้างที่เหมือนได้กลับบ้านดีกว่า ได้กลับบ้าน MUT อีกครั้งหนึ่ง
อบอุ่น อันนี้คืออบอุ่นมากๆนะครับพี่ปุ้ยพี่ณต้อนรับกันอย่างดีนะครับ แล้วทางทีมอินเด็กนะครับหลายๆฝ่ายนะครับไม่ว่าโจหลุยที่มาช่วยร่วมซ้อมอย่างไรครูแกะ
ค่ะ
ทุกคนเต็มที่มากเลย
ค่ะ
ความอบอุ่นครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราร่วมมือร่วมใจกัน ผมว่าบางทีโควิด-19 ก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้ เพราะว่าเราร่วมมือร่วมใจกัน เพราะว่าเราสามัคคี ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ ความยากของปีนี้อยู่ตรงไหนคะครูโจ้
ผมว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคือถ้าน้องๆผู้เข้าประกวดมีความเข้าใจในเรื่องของทักษะในการเดินและความสวยครับมันไม่ค่อยมีอะไรยาก
ค่ะ
คือถ้าเขาเข้าใจหรือว่าที่เขามาเวทีเนี้ย MUT ของพวกเราเนี่ยเพราะอะไรนั่นคือสิ่งที่มันตอบโจทย์อยู่แล้ว ถ้าเขาทำได้ตามโจทย์ต่างๆที่พี่ปุ้ยพี่ณหรือทางกองประกวด MUT ของพวกเราวางไว้เนี่ยคือมันสมบูรณ์ไม่น่าจะมีอะไรที่ยุ่งยากครับผมใช่
ไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะแต่อย่างปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าครูโจ้เนี่ยอาจจะแบบเหนื่อยกว่าปีนี้มากเพราะว่าด้วยความที่ปีที่แล้วเนี่ยพวกเราไปอย่างตัวอิ่มเองไม่มีประสบการณ์อะไรด้วยซ้ำ
70 คน
70 คนใช่แล้วคือคนเยอะมากแล้วปีนี้เนี่ยคนมันน้อยลงและอีกอย่างหนึ่งแบบน้องๆแต่ละคนเนี่ยคือแบบความสามารถคือทุกอย่างคือเป๊ะกันหมดแล้วใช่ไหมคะ ปีนี้เหนื่อยไม่มากใช่ไหม
ปีนี้เอาเรื่องจริงๆนะถ้าเราหารคนออกไปจาก 70 นะมันเหลือแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ
ความเหนื่อยของคุณครูอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าความภูมิใจของครูที่มีให้กับน้องๆทุกคนเนี่ยมันมีมากไม่ว่าจะเป็นครูฝนครูเอกเอาครูโจของวัตตี้แดนและครูพึ่งทุกคนเนี่ยเต็มที่ครูโอ๊ตก็เต็มที่ทางของคุณครูของทางโจหลุยก็เต็มที่เหมือนกัน ผมว่าครั้งนี้เป็นความภาคภูมิใจมากกว่าครับ ที่เราจะผ่านไอ้เรื่องวิกฤตจากไอ้โควิด-19 ไปได้หรือเปล่า อันนี้คือสำคัญสุดก็คือความร่วมมือร่วมใจของ
ค่ะ
partner ต่างๆ ที่เข้ามาช่วยให้กองนี้มันดูดีขึ้น ผมว่าอันนั้นสำคัญที่สุดครับ
แล้วปีนี้แบบมีเหมือนซ้อมเหมือนปีที่แล้วไหมคะคุณโจ้แบบปีที่แล้วเนี่ยเราจะได้ไปซ้อมแบบ เดินกันแล้วก็ซ้อมเต้นมีท่าต้องท่าเต้นอะไรอย่างงี้ปีนี้มีหรือเปล่านะแอบกระซิบหน่อย
จริงๆแล้วมีครับ มันมีส่วนต่างๆที่เป็น final นะครับ คือช่วงนั้นนะคือขออุบไว้ก่อน เป็นเรื่องที่คุณจะต้องควรติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ
นี่แหละอิ่มถึงบอกว่าตอนนี้นะคะ บัตรในรอบของ prelim ยังว่างอยู่ แต่ว่ารอบ final นั้นหมดไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีบัตรสามารถซื้อบัตรรอบ prelim ได้เลย เพราะว่าการแสดงทั้งหมดนี้เราจะได้เห็นกันในรอบของ prelim นั่นเองนะคะคุณโจสิ่งที่คุณโจอยากจะแบบที่คุณโจได้เห็นน่ะตอนเนี้ยและอยากจะบอกให้กับแฟนๆทางบ้านมีอะไรบ้าง
คือน้องๆทุกคนนะครับมีความตั้งใจมากทั้ง 29 ท่านที่กำลังฝึกซ้อมกันอยู่เนี้ยเพื่อวัน prelim และเพื่อ final ของเรานะครับ อยากจะเชิญน้องๆทุกคนหรือพี่ๆทุกคนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ความร่วมมือและให้ความรักกับน้องๆทีม MUT ของพวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมติดตาม โหวตหรือไลค์
ใช
ต่างๆนี้คือ่ทุกช่องทางนะครับ ฝากรบกวนด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ MUT 2020 ปีนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะ ก็คือครูแกระนะคะ สุรินทร์ยังเขียวสุดนะคะ ศิลปินแห่งชาติผู้ฟื้นมหรสพหุ่นละครเล็กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันค่ะ จะไม่สามารถให้เห็นได้นะ พี่ตากล้องต้องบอกว่าพี่ตากล้องอย่าให้เห็นนะ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะ อ่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอป้างเข้าแล้วปลาเข้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะครูแกระสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะคะครูแกระนะคะ ก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ ที่
โอ้ยังไม่ถึงศิลปินแห่งชาตินะ
ฟื้น เดี๋ยวก็ได้ไปแล้วอย่างนี้นะคะ
<laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครับ
มีเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการโชว์ปีนี้
ก็เป็นสิ่งอะไรที่ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโจหลุย
หันหน้าออก
นะฮะนะครับ จริงๆแล้ว มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหมมีนะครับ เพราะว่าปีนี้เอารุ่นครูมืออาชีพกับเยาวชนมารวมกัน
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับพี่ๆนางงามด้วยกัน
ใช่ใช่
มันจะเห็นความน่ารักของความสวยงาม และยังมีความน่ารักของเด็กน้อยอีก
ค่ะ ยากไหมคะปีนี้โจทย์ยากไหม
โจทย์ค่อนข้างยากเพราะว่าโจทย์ปีนี้ไม่ได้เหมือนทุกปีมาเลยนะฮะที่ดูเพราะโจทย์เนี้ยมันจะบอกเลยว่าวรรณกรรมที่เกิดขึ้นกับตัวละครต่างๆเนี่ยหลากหลายมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะน้องๆนางงามจัดเต็มทุกคนเลย
ค่ะ ใช่ไหมและด้วยความที่อิ่มทราบมาว่านางงามแต่ละคนเนี่ยชุดประจำชาติของแต่ละคนค่ะ
ใช่ ครับ
มันไม่ได้สอดคล้องกันเพราะฉะนั้นแล้วการแสดงนั้นมันจะไม่ใช่เพียงแค่การโชว์ใช่ไหมคะครูแกละมันเป็นการต่อเรื่องราวของแต่ละตัวละครใช่ไหม
ใช่ มันคือเขาเรียกต่างวรรณกรรม
ต่าง
ต่างวรรณกรรมที่เกิดขึ้นครั้งนี้เราต้องทำยังไงว่ามีโจทย์มาว่าตัวละครมันไม่เหมือนกันสักตัวเลย แล้ว
ค่ะ
คนละทิศคนละทางสีดา หรือจะเป็นแก้วน้ำมันคนละเรื่องกัน
ใช่ไหมคะ
นะฮะแต่เราจะทำยังไงให้มันอยู่ใน mix รวมกันได้ เราก็ต้องหาตัวสาเหตุมัน เราก็เลยคิดว่าสร้างหนุมานสักตัวหนึ่งไหมที่ไปเปิดหนังสือแล้วเจอวรรณกรรมต่างๆและหนุมานนั้นก็จะหลงเข้าในวรรณกรรมนั้น
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวกูแต่อย่าเพิ่งพูดทั้งหมดนะอย่าเพิ่งพูดทั้งหมดนะอิมต้องย้ำก่อนว่าอย่าเพิ่งพูดทั้งหมด
แต่จะให้ติดตามว่าดูหนุมานเนี่ยหนุมานการเดินทางของหนุมานเนี่ยจะไปเจออะไรบ้าง ผมเชื่อว่าน้องๆจัดเต็ม แล้วก็เด็กๆศิลปินตัวน้อยๆกับมืออาชีพพร้อมที่จะรับตรงนี้อยู่แล้วนะครับเป็นคือเราทำการบ้านแล้วก็อธิบายเด็กฟังว่าทุกอย่างคือความสวยงามโชว์ความน่ารักของเยาวชนโชว์ความงามของนางงามทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจินตนาการชุดนี้โอ้โหผมเชื่อว่ายิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน
ใช่ไหมคะอย่างที่บอกค่ะว่าปีนี้คือเราสร้างตัวละครขึ้นมาหนึ่งตัวละครซึ่งเป็นหนุมานอย่างหนุมานเนี่ยเป็นตัวละครที่ถือว่าดำเนินเรื่องได้ดีอยู่แล้วในบทบาทของเขาเองนะคะ
ใช่ ครับ คือถ้าบอกว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยเรานะฮะแต่ว่าจะเป็นโขนละครเนี่ยจะรู้จักหนุมานเป็นพระเอกในท้องเรื่องเลยใช่ใช่ครับ
ค่ะ ใช่ใช่ทุกคนรู้จักใช่ แล้วปีนี้ความยากอะไรที่สุดที่ครูแกละรู้สึกว่าค่อนข้างหนักใจที่สุด
คือจริงๆแล้วก็มีหลายๆศิลปินแม้กระทั่งแบบมารวมกันเนี่ยเพราะเด็กๆเองก็ใหม่กับเวทีว่าเวทีนี้ยิ่งใหญ่อะใหญ่มากแล้วเราก็มองภาพรวมว่าเอ๊ะจะทำยังไงอะให้มันดูแล้วมันอบอุ่น
ค่ะ ใช่ใช่ใหญ่มาก ค่ะ
และไม่แบบ ขนถมคนเต็มที่ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็เพลงเองก็สำคัญจังหวะเพลงเพราะมันไม่ได้บอกว่าเพลงนี้เปลี่ยนตัวเพลงนี้เปลี่ยนตัวไม่
ใช่ใช่ในอิมกำลังจะถามอยู่เหมือนกันค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของวรรณคดีแต่ละเรื่องเนี่ย
ครับ
ดนตรีเขาไม่ได้ใช้เหมือนกันใช่ไหมคะครูแกละ
ใช่ใช่ฮะ
นี่แหละอิมก็เลยถามว่าเออมันจะสอดคล้องกันได้ยังไงอะ
จริงๆเนี่ยพอดนตรีตัวเนี้ยเพลงไทยก็จะบอกพอเจ้าเงาะเจ้าเงาะพระสังทองเนี่ยก็จะเป็นเพลงเจ้าเงาะพอทศกัณฐ์ก็ต้องออกมาฉุยฉายหรืออะไรแต่นี้มันเป็นคำอย่างงู้นอย่างนี้เป็นเพลงนี้ผสมผสานเพราะนั้นเราก็อ๋อเราปรับเข้าใจว่ามันเป็นการร่วมสมัย
ใช่ใช่จะเป็นใช่ อื
เรายังโชว์ความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นวัฒนธรรมไทยเรายังโชว์ความเอกลักษณ์ของความเป็นโจหลุยอยู่แต่เราสามารถเอาไทยเนี่ยให้เป็นรากเหง้าแล้วก็เห็นน้องๆนางงามเดินเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ร่วมสมัย
ม ค่ะ ค่ะ เออเนี่ยทุกคนกำลังนึกภาพตามเหมือนกันเพราะอิ่มก็นึกภาพตามเหมือนกันนะคะ
ฮะ ใช่ใช่มันจะเห็นว่า background ของเราน่ะคือรากเหง้า
ค่ะ
ก็คือเป็นรูปแบบของหุ่นละครเล็กโจหลุยนะฮะแต่ไอสิ่งที่ร่วมสมัยก็จะเห็นกับน้องๆนางงามนี่แหละที่เขาแต่งชุดมาร่วมสมัยแต่มัน battle กันได้ยังไงแค่นั้นเองอืม
นั่นแหละต้องให้ทุกคนติดตามดู
ใช่ใช่
ในวันที่ 7 นี้นะคะ อิ่มย้ำอีกรอบหนึ่งใครยังไม่มีบัตรต้องรีบซื้อกันแล้วนะคะเพราะใกล้จะหมดแล้วนะคะตอนนี้ขอบคุณครูแกลบมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับผม
ไปค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตออกไปก่อนเพราะว่าเขาจะมีการซ้อมใหญ่กันเกิดขึ้นนะคะซึ่งจะเป็นภาพที่ไม่สามารถให้ผู้ชมทางบ้านได้เห็นกันในตอนนี้ได้นะคะเราก็เลยต้อง move ออกไปข้างนอกกันนะคะและเดี๋ยวอิมจะขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดกติกาอีกรอบนึงนะคะเนื่องจากว่าเมื่อกี้นะคะพี่ๆทีมงานได้แจ้งมาว่ากติกาการโหวตในเรื่องของ wild card เมื่อกี้นะคะเป็นกติกาที่ผิดนะสคริปต์มาผิดนิดนึงนะคะก็เลยอ่ะเดี๋ยวอิมมาทวนให้อีกรอบนึงให้ถูก
รู้คร่าวๆว่าใครมีชุดอะไรบ้าง แล้วก็คือรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าคือไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่จะได้เห็นศิลปะของเมืองไทย แต่ว่าทั่วโลกก็จะมีโอกาสที่จะได้ชมดูที่ True ID application ซึ่ง มายาว่ามันจะ มันเออมันเจ๋งใช่ใช่
มันเจ๋งมากเนาะ
สามารถเห็นกันแบบทั่วประเทศทั่วโลก
เออ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
อืม
อ่ะอิมอยากถามนิดนึงค่ะว่าวันนี้เราได้เริ่มใส่ชุดของตัวเองซ้อมหรือยัง
ชุดที่ใส่ยังไม่ได้ซ้อมแต่ว่าเราเอามา
อย่าง
แล้วเรามีท่ามีทางอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันยากไหมเป็นงานหินไหม
fitting ครั้งสุดท้าย ก็ยากนะ
ยากนะ
ของวีนาเป็นไงคะ
จริงๆของวีนาด้วยความที่ว่าชุดใหญ่ม
เออ
ากก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเราอาจจะน้อยนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่
เออใหญ่มาก
อืม
สำคัญที่สุดคือ inner ค่ะ
เดี๋ยวแต่อิ่มแอบเห็นท่าวีนาเมื่อกี้ไม่น้อยเลยนะ
<laughs> ก็
ไม่น้อยเลยนะ
<laughs> ครูบอกว่าให้เล่นใหญ่ไว้ก่อนวีนาก็เลยอ่ะได้ค่ะคุณครูอยากให้เล่นใหญ่ก็จะเล่นใหญ่ค่ะ แล้วของวีนา <laughs> แล้วของวีนาก็เลยแบบว่ามีนิดนึง
<laughs> อ๋ออ่ะแล้วคุณแพรวล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆของแพลคือชุดก็ใหญ่พอสมควรคือมันหลากหลายไปหมดแล้วก็ เพราะว่าหลายๆเพราะจะพูดว่าไงดี ของแพลว่าน่าจะเกินคาดกว่าที่ทุกคนคิดที่ว่าเราเขาน่าจะคิดว่าเราจะมาอีกแบบนึงแต่เราอาจจะมาอีกแบบนึงเดี๋ยวรอลุ้นกันละกันค่ะว่าจะทำอะไรว่าจะโชว์อะไรแล้วว่าเราจะแสดงเป็นนางในวรรณคดีตัวไหนค่ะ
อืม
มายาล่ะ
ของมายาก็ใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากคือยังจะเห็น ตัวเองอยู่แล้วก็เพราะฉะนั้นเราจะจำเป็นที่จะต้องมีท่าแบบท่าใหญ่ๆนิดนึงใช่แต่ว่าที่ชอบวันนี้เพราะว่าได้สังเกตว่าวีนาเขาก็เป็นมโนรา ใช่ไหมโอเคโทษขอโทษนะคะหลุด <laughs> โอเค
น่ามายาน่าจะจำผิดแล้วเมื่อกี้เพราะว่าแฟนคลับทักมาว่ากรุงเทพน้ำท่วมเพราะวีนาวีนาเลยแบบว่าอืมไม่ใช่นะไม่ใช่กรุงเทพไม่ได้น้ำท่วมเพราะวีนานะคะเออ
จำผิดจำผิด โอเค โอเค งั้นเข้าใจผิด โอเค ขอโทษทีทุกคน ขอโทษ <laughs> พอดี
ต้องไปลุ้นกันจะใช่ไหมหรือยังไง
เออ ใช่พอดีเห็นเออ
อ่า
เขาบอกอย่างนั้น โอเค ค่ะ ก็ ต้องติดตามค่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นว่าวันนี้ เราฝึกอะไรบ้างอืม
ใช่
ค่ะแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะแฟนๆทุกคนนะคะมาดูพวกเรานะคะได้ ผ่านทางแอป True ID นะคะ Preliminaries นะคะแล้วก็ Final ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม So, everyone, we're going to have an amazing Thai national costume performance on the 7th, the preliminary round. So, I'd like to welcome all of you to come have a look, watch it online if you're not in Thailand, because it's going to be amazing and you're going to see all of our costumes and how different and incredible they look.
อย่าลืมติดตามชมพวกเธอกันนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัตรตอนนี้รอบ
ติดตามด้วยนะคะ
prelim ยังเหลือให้นิดนึงค่ะ
อืม
บอกเลยเนาะว่าคุ้มแน่นอน
คุ้มมากๆ
คุ้มแน่นอนค่ะ
ใช่ โอเค ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวให้ซ้อมกันต่อแล้วนะคะไปค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเราถูก move ไปข้างนอกอีกแล้ว